สวัสดีครับ มีเรื่องไรเล่าในตอนนี้จะเป็นตำนานเรื่องเล่าเรื่องราวแปลกๆของประเทศญี่ปุ่นนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ กับซีรีส์ตำนานเรื่องผีผีของญี่ปุ่น ความรักนั้นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับมนุษย์ แต่ถ้าหากอยากเหนี่ยวรั้งใครสักคน ขออย่าจงใช้ความรักหน่วงเหนี่ยวไว้ โปรดจงใช้แต่ความรักนำพาใจให้เป็นสุขจะไม่ทุกข์เหมือนดังเช่นกับเรื่องนี้ ความรักของโอคาเมะ โอคาเมะ เธอเป็นธิดาของมหาเศรษฐีแห่งแคว้นนาโงชิ โอคาเมะเมื่อถึงวัย 22 ปี เธอก็ได้แต่งงานกับชายที่ชื่อ ฮาชิเอมอน ทั้งสองคนต่างครองรักกันอย่างมีความสุข จนเป็นที่เลื่องลือกันไปทั่วแคว้นนาโงชิ ถึงความรักที่มีต่อกันของสามีภรรยาคู่นี้ แต่อนิจจาความรักของคนทั้งสอง ก็มีเหตุอันน่าเศร้าบังเกิดขึ้น เมื่อโอคาเมะได้เกิดล้มป่วยลงด้วยโรคประหลาด โดยอาการของโรคนี้ ผู้ที่ป่วยจะกินอาหารไม่ได้ นอนไม่ค่อยหลับ มีแต่ความวิตกกังวลในจิตใจอยู่ตลอดเวลา นานวันเข้า ร่างกายของโอคาเมะก็ค่อยๆทรุดโทรมลงไปอย่างมาก แต่ถึงแม้ในช่วงเวลาที่โอคาเมะล้มป่วยลง ฮาชิเอมอนก็เอาใจใส่ดูแลภรรยาของเขาเป็นอย่างดี โดยมีความหวังว่าสักวันโอคาเมะจะหายป่วยกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง แต่แล้ววันหนึ่ง โอคาเมะก็ได้ร้องเรียกสามีให้มาหา และได้บอกกับฮาชิเอมอนว่า ท่านพี่ ข้าไม่อาจจะบรรยายถึงความดีที่ท่านมีต่อข้าได้ ความรักของท่านพี่ที่มีต่อข้านั้น มันทำให้ข้าไม่อยากที่จะต้องจากท่านพี่ไปเลย เรามีช่วงเวลาอยู่ด้วยกันช่างแสนสั้นเสียเหลือเกิน ตัวข้านี้ช่างอาภัพนัก มีสามีที่รักอันสุดประเสริฐ แต่ก็ต้องจะมาตายด้วยอายุยังน้อยเช่นนี้ ขนาดหมอที่เก่งที่สุด ดีที่สุดในแคว้น ก็ยังไม่อาจรักษาอาการป่วยของข้าได้ ตอนแรกข้าคิดว่าตัวข้าจะพอมีเวลาอยู่กับท่านพี่ได้อีกสักระยะ แต่เมื่อข้าได้มองเห็นตัวเองในกระจกเมื่อเช้านี้ ข้าก็รู้แล้วว่าข้าอาจจะต้องตายในวันนี้เป็นแน่ๆ ข้าจึงอยากวิงวอน ขอร้องอะไรท่านพี่สักเรื่องหนึ่งจะได้หรือไม่ บอกข้ามาเถอะ บอกข้ามาเลยโอคาเมะ เจ้าประสงค์สิ่งใดจากข้าหรือ ฮาชิเอมอนตอบ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับท่านพี่ ตัวของท่านในตอนนี้ก็ยังหนุ่มยังแน่น มันคงจะเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านต้องลำบากใจ ถ้าท่านต้องทำให้กับข้า แต่ความปรารถนาของข้า ก่อนที่จะถึงวาระสุดท้ายนั้น มันไม่อาจเก็บเอาไว้ในใจได้อีกแล้ว หลังจากที่ข้าได้ตายไปแล้ว ท่านพี่ ท่านสัญญาได้หรือไม่ สัญญากับข้าสิว่า ท่านจะไม่แต่งงานใหม่กับหญิงใดอีก เรื่องที่เจ้าต้องการมีเพียงเท่านี้เองเหรอ พี่ขอสัญญา สัญญาด้วยความเต็มใจว่า หากเจ้าเสียชีวิตลงไปแล้ว พี่จะไม่ขอรักหรือแต่งงานกับผู้หญิงคนใดอีก ข้าดีใจเหลือเกิน ท่านพี่ ท่านทำให้ข้ามีความสุขใจเป็นอย่างมาก โอคาเมะก็ค่อยๆเอนตัวลงนอนตามเดิมปกติ แล้วนางก็ได้สิ้นลมหายใจตายไปอย่างสงบ หลังจากที่โอคาเมะตายไปแล้ว ไม่นานร่างกายของฮาชิเอมอนก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก เขามักจะล้มป่วยกระเสาะกระแสะอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าเขาก็ยังรักษาคำมั่นสัญญากับโอคาเมะเอาไว้เป็นอย่างดี แต่ผ่านมาได้อีกสักระยะ ร่างกายของฮาชิเอมอนก็ค่อยๆทรุดโทรมลงไป ซูบผอมไปเรื่อยๆ อย่างน่าแปลกประหลาด ทั้งๆที่เขายังคงกินอาหารได้เหมือนคนปกติทั่วไป ครอบครัวของฮาชิเอมอนก็ได้พยายามหาสมุนไพรมาบำรุงร่างกาย พาเขาไปหาหมอรักษาร่างกาย แต่อาการของฮาชิเอมอนก็ไม่ดีขึ้นมาเลย มิหนำซ้ำร่างกายของเขาค่อยๆเหมือนคนที่กำลังหมดเรี่ยวแรงลงไปอย่างช้าๆ ไม่ว่าหมอเก่งๆทั้งหลายเมื่อได้เห็นอาการของเขา ก็บอกได้เพียงแต่ว่าฮาชิเอมอนนั้นน่าจะมีสาเหตุการป่วยมาจากการโศกเศร้าเสียใจเสียมากกว่า แต่ต่อมาไม่นานร่างกายของฮาชิเอมอนก็ซูบซีดผายผอมลงเหลือเพียงแต่หนังหุ้มกระดูกจนดูเหมือนผีมากกว่าคน ฮาชิเอมอนได้แต่นอนหมดเรี่ยวแรงอยู่กับบ้าน จนวันหนึ่งฮาชิเอมอนก็ได้พูดขึ้นมากับแม่ของเขาว่า ท่านแม่ ข้ามีเรื่องที่อยากจะขอร้องให้ท่านช่วยทำอะไรสักอย่างให้กับข้าได้หรือไม่ หากหลังจากที่ข้าเสียชีวิตลงไปแล้ว ท่านแม่ได้โปรดนำร่างของข้าเอาไปฝังไว้กับร่างของโอคาเมะ ภรรยาอันเป็นที่รักของข้าได้หรือไม่ ได้สิลูก แม่ของฮาชิเอมอนรับปากไปพร้อมทั้งน้ำตา ด้วยความสงสารถึงชะตากรรมชีวิตของลูกชาย เจ้าคงทุกข์ทรมานและเสียใจจากการจากไปของโอคาเมะมากเลยสินะ ร่างกายเจ้าจึงได้ทรุดโทรมเป็นเช่นนี้ แม่ของฮาชิเอมอนถาม ไม่เลยท่านแม่ ข้ามิได้โศกเศร้าเสียใจจากการจากไปของโอคาเมะเลยแม้แต่น้อย เพราะตั้งแต่วันแรกที่ฝังศพนาง โอคาเมะก็ได้มาหาข้าทุกคืนเลย นางอยู่กับข้าเช่นเดียวกับเวลาที่นางยังเคยมีชีวิต จนข้ายังอดสงสัยไม่ได้เลยว่า นั่นนางได้เสียชีวิตลงไปแล้วจริงๆหรือ นางมาหาข้า ร่างกายของนางยังคงสวยงามไม่ต่างกับตอนที่นางยังมีชีวิต จะมีเพียงแค่เวลาที่นางพูดเท่านั้น นางมักจะกระซิบกระซาบที่ข้างหูของข้าให้ข้าได้ยิน ข้าดีใจเหลือเกินที่อีกไม่นาน ข้าจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับนางในโลกหลังความตาย อย่างที่นางกำลังกระซิบบอกข้าอยู่ในตอนนี้ ฮาชิเอมอนพูดจบ เขาก็ได้สิ้นลมหายใจ หลังจากนั้นแม่ของฮาชิเอมอนก็ได้ทำตามความต้องการของลูกชาย คือนำร่างของฮาชิเอมอนไปฝังเอาไว้ในหลุมศพเดียวกับโอคาเมะ แต่แล้วเรื่องราวที่แสนแปลกประหลาดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อตอนที่เปิดโลงศพของโอคาเมะมานั้น ศพของนางกลับไม่เน่าไม่เปื่อย ร่างกายของศพโอคาเมะนั้นยังคงดูสวยสดใส เหมือนดั่งตอนที่นางมีชีวิตก่อนที่จะล้มป่วยเสียด้วยซ้ำ ปราศจากร่องรอยของคนที่ป่วยตายไปแล้ว นานกว่า6 เดือนที่ผ่านมา ความแปลกประหลาดใจของผู้คนที่ได้พบเห็นศพของโอคาเมะก็ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นความหวาดกลัว แล้วต่างพูดไปกันว่า แท้ที่จริงแล้ว ร่างกายที่ทรุดโทรมซูบผอมลงไปของฮาชิเอมอนนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าถูกดวงวิญญาณของโอคาเมะสูบกินเข้าไป จึงทำให้ศพของนางจึงอยู่ในสภาพที่ยังสมบูรณ์แบบอยู่เช่นนี้ พระภิกษุรูปหนึ่งที่ได้มาทำพิธีในงานศพนี้ ก็เห็นว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องที่ปกติแล้ว จึงได้ทำการเขียนอักขระลงไปที่หน้าผากของศพโอคาเมะ เพื่อเป็นการสะกดวิญญาณของนาง หลังจากนั้นจึงได้นำศพของฮาชิเอมอนฝังรวมไปกับโอคาเมะ พร้อมทั้งสวดส่งดวงวิญญาณของทั้งคู่ให้ไปสู่สุคติ ติดตามเรื่องราวแปลกๆในซีรีส์ตำนานเรื่องผีๆของญี่ปุ่นได้ในตอนต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ